เอ่ยชื่อกลุ่มศิลปินเมืองแปะนะคะถือว่าเป็นกลุ่มศิลปินอีกกลุ่มหนึ่งทางอีสานใต้ที่มีผลงานโดดเด่นมากมายนะคะและก็เป็นการรวมตัวกันของครูสอนศิลปะศิลปินหลากหลายคนที่มารวมตัวกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะแล้วก็ในสมาชิกกลุ่มศิลปินเมืองแปะอย่างอาจารย์จักรีหาญสุวรรณถือเป็นคนหนึ่งที่ได้รับการยอมรับเรื่องของฝีไม้ลายมือในการวาดรูปนะคะในการสร้างสรรค์งานศิลปะผลงานดีไม่ดีไม่ทราบละค่ะนะคะแต่ว่าท่านได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินมรดกอีสานประจำปี 2562 นะคะนั่นก็หมายถึงว่าผลงานได้รับการยอมรับได้รับการเชื่อถือวันนี้เรามีโอกาสมาพูดคุยกับท่านเพื่อถามที่ไปที่มาว่าการเป็นครูศิลปะแล้วการที่เป็นศิลปินมันยากไหมโดยเฉพาะท่านมีไอดอลนะคะหรือว่ามีต้นแบบครูศิลปะอย่างอาจารย์ทวีรัชนีกรมาเป็นต้นแบบในการทำงานด้วยนะคะวันนี้อาจารย์จักรีหาญสุวรรณนั่งอยู่กับเราค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อืม
เป็นคนบุรีรัมย์
ครับผม
แต่มาเรียนที่นครราชสีมา
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสเป็นลูกศิษย์อาจารย์ทวีรัชนีกรด้วย
ครับ
ค่ะตอนนั้นทำไมถึงอยากเรียนศิลปะ
คือตั้งแต่ตอนมัธยมต้นเลยฮะ ก็ชอบศิลปะแล้วครูผู้สอนศิลปะตอนนั้นก็ไม่มี
ค่ะ อืม
ครูวาดเขียนอะไรไม่มี
ค่ะ
ผมจำได้ว่าครูใหญ่เป็นคนสอน
อื
<laughs> ครูใหญ่สอนอ้าว
ม มันขาดแคลนขนาดนั้น
ครับ
ค่ะ
ครูใหญ่สอนอ้าวแกก็เอาตัวอย่างเอารูปมาให้ดูให้นักเรียนวาดตามนี้นะ
ค่ะ
ว่าแล้วแกก็คงจะเห็นเรา มีความถนัดมีแวว
มีแวว อืม
แล้วเขาก็มีหนังสือส่งไปว่าให้ วาดภาพเพื่อประกวด เกี่ยวกับประเพณี
ค่ะ
ดังนั้นผมก็ ส่งไป ตามที่ครูใหญ่บอกเนาะ วาดภาพลอยกระทง
อืม
ก็ไปได้รางวัลที่3ตอนนั้น300 บาทเรื่อย
อืมในยุคเริ่มต้น
<laughs> แค่ ครับ
ตอนนั้นอาจารย์เรียนอยู่ชั้นไหนคะ
ประมาณมศ3หรือมศ2เนี่ยฮะที่ได้รางวัล
อืมอืมอืม ค่ะ
300 บาท
ค่ะ
<laughs> ก็ดีใจ
ค่ะ
แล้วมันก็เลยคล้ายๆว่านี่คือทางของเรา
อืม
ก็เลยชอบก็เลย ก็จนเรียนจบ ตรงนั้นแล้วก็ เข้ากรุงเทพไปเรียนมศ4มศ5อะไรพวกนี้ แล้วก็ผลสุดท้ายก็มาสอบเข้าวิทยาลัยเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อืม
ตอนนั้นเขาบอกว่าทำไมไม่เรียนเพาะช่างไม่อะไร ถ้าอยู่โคราชมันก็ใกล้บ้านอะไรเงี้ยฮะก็เลยกลับมาอยู่
ค่ะค่ะเพาะช่างก็ไกลไปนิดนึงค่ะ
ครับ
อืม
<coughs> แล้วตอนนั้นศิลปกรรมโคราชนี่ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ค่ะ
ผมเข้าไปนี่ผมเป็นรุ่นที่5ในยุคนั้นยังคิดว่ามันเปิดมานานหรือเปล่าแต่ตอนนี้ก็เขาจะ52ปีแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนกับที่ โคราช วิทยาลัยเทคนิคโคราชก็พบกับครูอาจารย์หลายๆท่านโดยเฉพาะอาจารย์ทวีในช่วงนั้น
ค่ะ
นอกจากแกจะสอนแกจะ ท่านยังปลูกฝัง
อืม
ให้เราต้องคิด
ค่ะ
นะฮะเรียนศิลปะไม่ใช่ ผมสอนให้คุณวาดภาพเป็นแต่ทำไงจะให้คุณรู้จักใช้ชีวิต อะไรพวกนี้ฮะ
อืมอืม
ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตยังไงหรือว่าจะทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง
อืม
ตรงนี้นักศึกษาส่วนใหญ่จะถูกปลูกฝังแบบนี้มาตลอดนะ
อืมค่ะ
ทุกคนก็เลยจะได้รับตรงนี้
ค่ะ
อาจารย์ทวีท่านจะชี้แนะแล้วก็อาจารย์อีกหลายๆท่าน
อืมอืม
จนพอปลูกฝังเรื่องสังคม ศิลปะที่โคราชนี่ก็ทำงาน ทางสังคมมากจนเหมือนเรียกว่าจะล่อแหลมกับพวกคณะปฏิวัติอะไรในยุคเวลานั้น
อืมอืมอืมค่ะไปคลุกคลีแบบนั้นด้วยนะคะเคลื่อนไหวทางสังคมด้วย
เหมือนกัน ครับครับครับ ครับ
ค่ะตอนนั้นเรามีแนวคิดยังไงเรามองว่าคนทุกคนมันควรมีสำนึกร่วมทางสังคมร่วมกันไหมคะอาจารย์นอกจากจากการเป็นแค่เป็นครูเป็นแค่ศิลปิน
ครับ ครับ
ค่ะ
มัน คือตอนนั้น เรียกว่าเราได้รับคำสอนอะไรนี้มากพอสมควรนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะแผนกเขาเรียกแผนกศิลปกรรมนี่จะชัดเจนจะรู้กันเลยว่า ครูทวีสอนครูทวีปลูกฝังให้รับผิดชอบต่อสังคมแล้วท่านก็เปรียบเทียบดูเห็นไหม
ค่ะ อืม
ระหว่างส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งเราพร้อมขนาดไหนหรือว่าพ่อแม่เราพร้อมขนาดไหนส่งเรามาเรียนเมื่อเรามาเรียนแล้วเราก็ยังทำตัวแบบนี้อีกมันจะถูกต้องไหมอะไรท่านสอนให้รู้จักคิดรู้จัก
อืม อืมอืมอืม ค่ะให้รู้จักสังคมด้วยไม่ใช่ทำตัวเป็นแค่ไปวันๆ
ครับ ครับ
นะคะเคยมีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์ทวีรัชนีกรท่านพูดเรื่องหนึ่งประทับใจมากท่านบอกว่าการเป็นศิลปินมันเหมือนกับเราขับรถสปอร์ต
ครับ
มันจะไปได้คนเดียวมันดูสวยหรูมันดูคนชื่นชมแต่การเป็นครูมันเหมือนการขับรถบัสโดยสาร
อืม
ที่มันมีเราสามารถพ่วงเอาคนได้หลายคนไปกับเราด้วย
ครับ
อันนี้อาจารย์มีโอกาสได้ซึมซับตรงนี้ด้วยไหมคะ
หลังจากที่ย้อนไปนิดหนึ่งครับที่เรียนมัธยมแล้วทำไมตัวเองถึงต้องมาเรียนศิลปะ
ค่ะ อืม ศิลปะ
ครับเพราะว่าเนี่ยผมคิดว่า สงสารนักเรียน
อืม
หนึ่งครูศิลปะไม่มี
เราเจอเหตุการณ์นี้ด้วย
<laughs> ครับก็เลยตั้งเป้า ต้องไปเป็นครู
เออค่ะก็เลยมาที่นี่
ครับ ครับ
ค่ะพอเรียนออกไปมันก็ได้ตามที่เราต้องการ
ครับ
แล้วก็เลยไปสอบบรรจุเป็นครูเหรอคะอาจารย์
ครับ
อืม
ครั้งแรก ตอนเรียนมัธยมนี่ก็ไม่อยากเป็นครูเป็นอะไรนะจนช่วงแรกๆอยากจะเป็นพัฒนากรอะไรพวกนั้นไป
ค่ะ อืม
ทางนั้น <laughs> แต่พอมาเรียนแล้วก็คิดแล้วก็เห็นว่าที่เราเรียนมานี่ ครูใหญ่วาดรูปมะม่วง
อา
<laughs>
อา
มันได้แบบนั้นเราก็เลยอยากให้เด็กน่าจะได้อะไรมากกว่านี้ก็เลยคิด
อืมค่ะ
แล้วก็มุ่งมั่นเลยฮะที่จะเป็นครู
ค่ะ
สอนศิลปะที่ดีให้ได้
อืม ค่ะ
นั่นก็เลย ลุยมาทางนี้ยาวเลย
ค่ะการที่เราได้หล่อหลอมทางความคิดแบบนี้แล้วพอเราไปเป็นครูจริงๆเนี่ยเราได้มีโอกาสเติมสิ่งเหล่านี้ให้กับเด็กๆของเราด้วยไหมคะ
ผมว่าผมเติมมากคนหนึ่งนะฮะ
อืม
เพราะว่าเด็กจะมา อยู่มาคุกคีกับเรา
อืมอืมอืมไม่ได้สอนเฉพาะวาดภาพธรรมดาแต่สอนการใช้ชีวิตด้วยสอนวิธีคิดด้วยค่ะ
ครับ ครับครับครับ
เป็นยังไงคะบรรยากาศตอนนั้น
ก็ดีใจสุขใจ ที่เห็นนักเรียนมัน
<laughs>
ลูกศิษย์ทำได้เนาะอะไรเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
ดีใจสุขใจไป
ค่ะ ก็อยู่ค่ะ
ศิษ <coughs> ย์บางคนก็เดินตามทางเรามา
อืม
เรียนศิลปะต่ออะไรพวกนี้
อืมอืม ค่ะ ตอนนั้นก็คือ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะแม้จะเกษียณอายุราชการออกมาแล้วก็เป็นครูศิลปะมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ค่ะนอกจากสอนแล้วทำอะไรอีกคะอาจารย์
นอกจากสอนหลังจากเกษียณใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะตอนในช่วงที่สอนเป็นครูศิลปะอยู่เห็นว่ามีการไปทำรวมกลุ่มทำกิจกรรมส่งเสริม
ครับ ครับ
ศิลปะในพื้นที่บุรีรัมย์มากมาย
ครับครับ
ค่ะ
คือในกลุ่ม เมืองแปะฮะบุรีรัมย์เขาเรียกเมืองแปะ
ค่ะ
ศิลปินกลุ่มเมืองแปะก็จะ ร่วมกันทำเพื่อสังคม
ค่ะ
เขียนรูป อย่างเช่นในวันสำคัญสำคัญหรือว่า ของพ่อหลวงเราอะไรทั้งนี้นะจะเอาตรงนี้มาแล้วก็นำเสนอ
ค่ะ
ทั้งใน มหาวิทยาลัย
อืม
ราชภัฏหรือว่าออกสื่อทาง ศูนย์การค้าอะไรพวกนี้ฮะเราก็
อืม
นำเสนอผลงานเพื่อให้อยากให้ประชาชนให้นักเรียนนักศึกษาหรือเยาวชนได้รับได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้ก็เลยช่วยกันทำช่วยกัน
อืม ค่ะ
ทำงานกันอย่างเต็มที่กลุ่มเมืองแปะ
ค่ะ อืมอืมจากการขับเคลื่อนของกลุ่มศิลปินเมืองแปะมันสร้างแรงกระเพื่อมให้กับเมืองบุรีรัมย์ยังไงบ้างคะอาจารย์
ก็มีผลเหมือนกันในส่วนตรงนี้ฮะ คือ จากเมื่อก่อน ศิลปะบุรีรัมย์มันจะเงียบๆทางด้านวัฒนธรรมนะเราก็พูดแล้วนะที่บุรีรัมย์ท่านก็ยัง
อืม
มองไม่เห็นความสำคัญในเรื่องของศิลปะอะไรนี้มากนัก
อืม ค่ะ
เราก็มาขับเคลื่อนตรงนี้กัน ขับเคลื่อนตรงนี้กันเพื่อที่เขาเห็นตอนหลังมาท่านก็เห็นท่านก็สัมผัสว่า ไอการขับเคลื่อนของศิลปะของบุรีรัมย์นี่มันมีผลต่อ
ค่ะ
เยาวชนต่อในตัวจังหวัดที่
อืม
มีการเคลื่อนไหวขึ้นมีการ พัฒนาขึ้นอะไรพวกนี้ฮะ
อืมอืม
เขาก็เลยสนับสนุนขึ้นมาของวัฒนธรรมตอนนี้
ค่ะ อืม ค่ะกลุ่มกิจกรรมของเราเนี่ยตอนนี้เข้าไปแทรกซึมในทุกกิจกรรมของพื้นที่บุรีรัมย์อย่างแม้แต่ถนนคนเดิน
ครับ
ค่ะซอกกราวก็มีกิจกรรมด้วยทำอะไรบ้างคะ
ก็มี ครับ ครับ ก็บางทีก็ไปนั่งวาดภาพหรือแม้แต่การแสดงของในกลุ่มของเยาวชน พวกนาฏศิลป์พื้นบ้านอะไรพวกนี้อันนั้นก็มี
ค่ะ
ไปนั่งวาดภาพไปสาธิตหรือว่ารับจ้างเขียนภาพเหมือนเพื่อได้ทุนมาให้
อืม อืม
นักเรียนอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ
หรือว่าใน สนามช้าง
อืม
ตรงนี้ก็มี เหมือนกันบางทีก็เข้าไป
อืม ค่ะ
ครับ
อาจารย์มองว่าศิลปะเนาะโดยเฉพาะการเรียนศิลปะมันสามารถกล่อมเกลาจิตใจได้ยังไงมั่งคะอาจารย์
ได้เยอะเลยนะฮะ กับเยาวชนกับเด็กนี่ผมว่า บางทีผู้ปกครองเขามาฝากน้องว่าอ้าวมาเรียนกับคุณครูจักรีนะหลังจากเกษียณแล้วนะ
ค่ะ
เด็กเล็กๆมันก็วิ่งมาสนุกสนาน ก็บอกกับพ่อแม่ครับบอกกับผู้ปกครองว่าอย่าไปคาดไปหวังว่าลูกจะต้องเขียนออกมาเหมือนเป๊ะอะไรอย่างนี้
อืม
<laughs> นะ
<laughs>
ทำไมเขาจะมีความสุขในการเรียนของเขา
อืม
ทำไมเขาจะพัฒนามันเป็นการพัฒนาสมองด้วยมั้ยล่ะหรือว่าเด็กมันก็คิดเขียนเขียนไป
อืม
แล้วก็มีดินน้ำมันให้ปั้นเพื่อ
ฝึกกล้ามเนื้อ
ฝึกกล้ามเนื้อ แกก็ปั้นสนุกสนานมีความสุขมาแต่ละวันก็มาวิ่งมาเห็นครูมานั่งตัก
อา <chuckles>
<laughs> เราก็ดีใจพ่อแม่เขาก็ดีใจที่เห็นว่า
อืมๆ
ลูกเขามีความสุขในการแบบนี้บางครั้งเด็กก็นั่งเขียนนั่งจินตนาการไป
ค่ะ
ก็เลยบอกพ่อแม่เขาว่านี่แหละลูกของคุณเยี่ยมที่สุดเลยเขารู้จักจินตนาการ อันนี้นะไดโนเสาร์ <laughs> มันก็เล่าเรื่อง
อืม อืม
ให้แม่ฟัง
ค่ะ อืม
บางทีเราก็บอกพ่อแม่ ที่บ้าน ถ้าลูก จับเมจิกหรือจับดินสอไปเขียนไปป้ายกับผนังไม่ใช่
ค่ะ อย่าไปด่าอย่าไปตี
อย่าไปตี
อืม
มันจะชะงักเลย
อืม
เพราะว่าผนังนั้นเราลบได้
ค่ะ
ทาสีทับใหม่ได้แต่ความคิดของลูก
อื มๆ
เรา หยุดเขาไม่ได้ให้เขาจินตนาการไปเถอะเราก็บอกเลย
อืม ค่ะ อือฮึถ้าพูดถึงความสำเร็จในชีวิตของครูสอนศิลปะคนหนึ่งเนี่ยค่ะอาจารย์มองว่ามันคืออะไร
คือเราไม่ได้คิดว่าตัวเรา สำเร็จอะไรมากมายนะแต่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นนักเรียนเป็นเยาวชน
ค่ะ อืม
ที่ได้รับรู้รับเห็น ที่เราถ่ายทอดไป
อืม
ตรงนั้นที่เราภาคภูมิใจมากกว่าว่านี่ ครูสามารถชี้ทางให้เธอสำเร็จอะไรได้ในลักษณะนี้
อืม เป็นการชี้ทางสว่างให้กับลูกศิษย์เหมือนกับที่เราเองมีความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นครูศิลปะเพราะโรงเรียนขาดแคลน
ครับ ครับ ครับ
อือฮึพอมาเรียนจริงๆอาจารย์เห็นว่าสามารถสร้างสรรค์งานได้หลายรูปแบบเนาะ
ครับ
ทั้งจิตรกรรมประติมากรรมนะคะสื่อผสมอะไรต่างๆด้วยอันนี้มันเริ่มจากความชอบเหรอคะ
ครับ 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 คือการสร้างสรรค์งานศิลปะนี่ เราไม่ได้กำหนดนะว่า จะต้องแบบนั้นแบบนี้เป๊ะมันไม่ได้มีกรอบนะทำงานศิลปะมันไม่มีผิด
อืม
นะไม่มีผิดไม่มีถูกแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรให้มันดีโดยยึดหลักของความสุนทรี
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ มันมีหัวใจหลักของมันคือความจริงความดี
ความงามอืม
และความ ตรงนี้ที่เราจะถ่ายทอดที่เราจะทำออกมาให้มัน ถึงเป้าตรงนั้นเพื่อที่ผู้ชมงานเขาจะได้ ซึมซับ
อืม
กับผลงานของเรา
อือฮึ ค่ะ ในฐานะเป็นศิลปินเวลาเราเขียนภาพนะคะอย่างผลงานอาจารย์อยู่ด้านหลังเนี่ย
ครับ
นะคะแล้วเราเอาไปจัดแสดงนะคะแล้วเห็นคนดูมายืนวิพากษ์วิจารณ์งานเราบางทีอาจจะไม่ตรงกับที่เราคิดเอาไว้รู้สึกยังไงคะ
ครับครับ คือในส่วนตรงนั้นเราไม่ได้เขาคอยตามเรานะ
อืม
เขาอาจจะคิด ไปไกลกว่าเราอีกก็ได้โอ้โหอันนี้ทำไมมันอยู่เงี้ย
อืม
เขาเห็นภาพแล้วเขาจินตนาการได้คือ
อืม
เราต้องการ
ค่ะสิ่งนั้นที่เราต้องการ
ให้เขาเป็นงั้น แต่ถ้าเราไปชี้นำอันนี้มันเป็นรูปดอกบัวใต้น้ำนะ
อืมอือฮึ
อะไร มันเขาก็จะอยู่แค่ตรงนั้นแต่ถ้าเกิดเขาดูงานปั๊บเขาคิดเขาจินตนาการก็เคยฟังเหมือนกันเลยก็ฟังว่าอันนี้นั่นนะ
อืม
มันเป็นรูปอะไรบางทีเขาก็ถามกันเองนะ
ค่ะอืม
เราก็อยากฟังเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะว่าไงต่อ
อืมค่ะอันนั้นก็คือแล้วแต่จินตนาการเนาะ
ครับครับ
มันไม่มีถูกมีผิด
ครับ
นะคะแต่ทีนี้ในส่วนของศิลปินเองเนี่ยการจะสร้างสรรค์ผลงานแต่ละชิ้นต้องใช้กระบวนการอะไรบ้างคะอาจารย์อาจารย์คิดก่อน
ครับ
คิด concept ก่อนหรือยังไงคะอาจารย์
ครับ คือทั้ง concept แล้วก็ทั้งการรวบรวมจาก ประมวลจากความรู้ประสบการณ์ ทั้งทางตรงทางอ้อมที่เราไปเห็นไปสัมผัสมา
อืม
บางทีก็มากรองมากั่นไปอีกว่ามันคืออะไร หรือจากการศึกษาจากการอ่านพวกนี้
อืม อือฮึ
อย่างเช่นธรรมะในเรื่องบัวสี่เหล่าอันนี้ผมก็ทำเป็นสี่ชุดเลยนะใต้น้ำ
อืม
กลางน้ำอะไรพวกนี้
อยากให้อาจารย์อธิบายถึงภาพที่เห็นข้างหลังเนี้ยค่ะอย่างภาพแรกที่มีกระจกติดด้วยนั้นคือ
อันนี้ในลักษณะ สื่อผสม
อืม
แล้วไอ้ภาพนี้ก็คือเราได้ไอเดียมาจากดวงจันทร์
ค่ะ
คือบางครั้งวันจันทร์เต็มดวงก็มองมา
อืม
มันก็เลยเหมือนมีเงามีอะไร ภาพนี้ชื่อว่าภาพเงาจันทร์
อืม เงาจันทร์
ครับ
อืม
สีเหลืองคือจันทร์ เงาพวกนี้มันจะ
เงาลงมาอันกระจกเหมือนกับเป็นน้ำไหมคะ
ครับ เป็นน้ำบางที
อา
จากบนท้องฟ้าอะไรบางทีเราก็เห็นไอ้แสงดาวที่มันระยิบระยับอะไร
ระยับอืมค่ะ
ไอ้ตรงนี้พอมันถูกแสงถูกอะไรมันก็ ระยิบระยับได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะอืมเป็นเงาจันทร์
นี่ ครับในชุดเงาจันทร์นี่ก็มีอยู่3ชิ้น
ค่ะ
คืองานมันจะต่อเนื่องเวลาทำงานศิลปะมันจะต่อเนื่องจากชิ้นนี้ปั๊บ ไอเดียเรา
มันจะไปต่ออีกชิ้นหนึ่งอืม
ไปอีกแล้วไปอีกครับมันบางทีมันก็ไหลไปเรื่อยๆ
ค่ะอย่างชิ้นเงาจันทร์เสร็จนะคะมันไปต่อชิ้นไหนต่อคะอาจารย์ชิ้น
คือคนละห้วงเวลาไอ้ตรงนั้นอันนั้นก็เกี่ยวกับพระจันทร์เหมือนกัน
อ๋อ อือฮึค่ะ
อันนั้นจันทร์วันมาฆะ
อ๋อค่ะ
มันจะจันทร์เต็มดวงที่เห็นรัศมีเหลืองๆนี่แต่ ทางเรื่องของศาสนานี่
ค่ะ
เราก็ไปสอดคล้องตรงนั้นครับครับครับ
เป็นเหมือนธรรมจักรอยู่ในนั้นนะคะเป็นเงาสะท้อนในจันทร์หลายคนอาจจะงงอะไรครับอาจจะมองว่าเห็นดวงจันทร์เป็นกระต่ายเห็นดวงจันทร์เป็นนั่นเป็นนี่แต่เราเห็นดวงจันทร์เป็นธรรมจักรเป็นศาสนา
ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ในวันมาฆบูชา
ในชุดนี้ก็ จันทร์วันพระจันทร์เต็มดวงนี่ วันมาฆะวันวิสาขะอะไรพวกนี้ผมอยากในเรื่องของศาสนาพวกนี้
ค่ะ อืมศาสนามาเกี่ยวข้องด้วย
แม้แต่จันทร์วันลอยกระทงก็มี
ค่ะ <chuckles> ชิ้นต่อไปค่ะอาจารย์มีรูปจรวดไหมคะอาจารย์
ครับ
มีเลข10ด้วยค่ะ
คือตอนนั้นที่ พระเจ้าอยู่หัวของเรา
ในหลวงรัชกาลที่10
ครับ
ค่ะ
ท่านก็ F16 ตอนนั้นใช่ไหมท่านเป็นนักบินครับ
อืมท่านเป็นนักบินใช่ค่ะ
F16 แล้วก็ ปั่นเพื่อพ่อ
อืม
เราก็เอาสัญลักษณ์พวกนี้มาใช้
อ๋อมารวมกัน
นี่คือไทยครับนี่คือไทยนี่คือความ
อืม
ที่ท่านจะสืบทอดต่อไป
ค่ะ ก็เป็นสัญลักษณ์นะคะเป็นภาพที่เราเขียนถึงในหลวงของเรา
ครับครับ ครับครับ
นะคะภาพต่อไปด้านเหมือนเป็นพีระมิดค่ะอาจารย์เห็นเป็นพีระมิด
ลักษณะ คือสัญลักษณ์แทนดอกบัวตูม
อื
ฮะ
มค่ะ
แต่นี้ ในชุดนี้ คือบัวสี่เหล่าอันนี้บัวใต้น้ำ
ค่ะ อือฮึ
ที่ยังไม่โผล่พ้นน้ำออกมาฮะ
อืม
ยังฝังอยู่ในดินก็จะ
เป็นอีกสีหนึ่ง
เป็น ครับเป็นอาหารของปลาของปูไป
อืม
ใช่ไหม ในส่วนตรงนั้น แต่ ที่เหมือนพีระมิดนั่นคือแทนที่เราจะเขียนดอกบัวกลีบดอกบัวสีชมพูหวานๆเลย
อาๆ
คือเป็นสัญลักษณ์ที่ว่า เขาดูแล้วเขาดูเป็นอะไร
อืม
คนดู
บางคนก็อาจจะมองเห็นเป็นภูเขาน้ำแข็งที่โผล่ยอดออกมาแค่ตรงปลาย
ครับ
ทะเลมีแค่นี้แต่ความจริงก็คือปัญหามันซ่อนอยู่ข้างล่าง
ใช่ ครับ
ค่ะ อืมอันนี้อาจารย์ต้องการสื่อแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นประเภทไหนคะเป็นงานศิลปะประเภท
ครับ จิตรกรรมครับคุณครับ
จิตรกรรมอืม ค่ะ
ถ้าพวกสื่อผสมในลักษณะนี้ฮะ
ค่ะ
ที่จะมีวัตถุอื่นเข้าไปแทรก
ผสมด้วย
ครับ
ค่ะอันนี้ค่ะเด็ดสุดค่ะอาจารย์พานรัฐธรรมนูญ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ คือชื่อภาพล้อมรั้วประชาธิปไตย
อืม
ประชาธิปไตยของเราในยุคนั้น มันยังไม่สุกงอมยังไม่เห็นอย่างเต็มที่
อืมเหมือนเราจับประชาธิปไตยขังไว้แล้ว
นะ ใช่
<laughs> เอออันนี้เขียนในยุคของ 2513
ครับ
ใช่ไหมคะที่การเมืองกำลังมีปัญหา
ครับ
ค่ะอือฮึอันนี้เป็นเทคนิคอะไรคะอาจารย์
อันนี้ก็สื่อผสม
เหมือนกัน
ในชุดนี้ก็มีหลายนะฮะ
ค่ะ
บางชิ้นนี่นกพิราบจะออกมามีทั้งสีแดงสีขาวสีน้ำเงิน
อืม
คือ สีธงชาติ
ค่ะ
สีธงชาติ
อืม
คือเป็นสัญลักษณ์แทน
ค่ะ อืมอันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
นะคะการที่ศิลปินนะคะอาจารย์จะคิด concept เนาะคิดประเด็นเอามาสร้างสรรค์งานศิลปะนี่อย่างงานชิ้นประชาธิปไตยของอาจารย์เนี่ย นานไหมคะ กว่าจะคิดออกมาได้
ตอนคิดนี่มัน หนึ่งเราคิดและสเก็ตไปพร้อมนะ
อืม
คิดว่าชิ้นนี้เราสเก็ตลองล่างดู
ค่ะ
ไม่ได้
คิดปั๊บต้องเขียนไว้เลย
ครับมันจะต่อเนื่องกันจากสเก็ตชิ้นแรกมาชิ้นที่สอง ตรงนี้จะเพิ่มไหมตรงนี้จะตัดอะไรออก
อืมค่ะ
อะไรขาดไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
หาจน ลองหมุนซ้ายหมุนขวาดู พอมันได้ลงตัวตอนนี้พอทำจริงก็อาจจะไม่เหมือนในสเก็ตอีก <laughs> มันอาจจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะทำไป
<chuckles> อาๆๆ
มันเห็นปัญหาคืองานศิลปะพอทำไปเห็นปัญหาก็แก้ปัญหาไปในส่วนตรงนี้
อืม อืม ค่ะนานไหมคะอย่างชิ้นนี้ใช้เวลานานไหมคะ
นี่ประมาณ1 อาทิตย์นะตอนนั้น
อ๋อ
ครับ
ค่ะกว่าจะสมบูรณ์แล้วก็เป็นที่พอใจ
ครับ
อือฮึ ค่ะงานอาจารย์เห็นมันมีติดหลายมิตินะคะทั้งเรื่องของศาสนาเรื่องของการเมือง
ครับ
เรื่องของความคิดจินตนาการอะไรต่างๆเนี่ยเราเองเอาความคิดเหล่านี้มาจากไหนอาจารย์อ่านหนังสือด้วยไหมเฝ้าสังเกตสังคมอะไรพวกนี้ด้วยไหมคะ
ครับ
อืม
อ่านหนังสือ แม้แต่ข่าวคราวเราก็ดูก็ฟัง
ค่ะ
หรือว่าชีวิตจริงๆที่เราออกไปเห็นไปสัมผัส ชาวไร่ชาวนาอะไรพวกนี้อีกก็มีเหมือนกัน
อืม อืม
ความ แห้งแล้งอะไรพวกนี้
ค่ะ
บางทีเราก็มี มันอยู่ในเล่มนี้เยอะที่ออกมา
อืมค่ะอันนี้เป็นร้อยอารมณ์ร้อยสีสันนะคะจักรีหาญสุวรรณอันนี้เขียนขึ้นในเนื่องใน
ตอนนั้นผมแสดงนิทรรศการเดี่ยว
อืมค่ะ
คือร้อยอารมณ์ ก็บอกว่างาน100ชิ้น เพราะว่ามากกว่า100ชิ้นมันก็อารมณ์แต่ละชิ้นไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
และร้อยสีสันนี่ก็คือไอเดียหรือ
ที่มันออกมาอืม
ครับ ก็เลยใช้เป็น ร้อยอารมณ์ร้อยสีสัน
ค่ะอันนี้ไปจัดแสดงที่ไหนคะอาจารย์
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ
บุรีรัมย์อืมนะคะก็เป็นงานที่ได้รับความสนใจนะคะโดยรวบรวมผลงานอาจารย์ทั้ง100ชิ้นอยู่ในนี้
บุรีรัมย์ครับ ครับยังไงฮะบัวสีเหล่า
นะคะนี่เปิดมาเจอ บัวสี่เหล่าพอดีนะคะก็เป็นการตีความของดอกบัวออกมาในรูปแบบของศิลปะที่แตกต่างกัน
ครับ
นะคะตอนนี้งานเหล่านี้ ยังอยู่กับอาจารย์ไหมคะหรือว่ามีคนซื้อไปแล้ว
ยังอยู่ ก็มีบางชิ้นที่ซื้อไปแต่ส่วนใหญ่จะอยู่เพราะว่างานของศิลปินในส่วนใหญ่จะขายไม่ค่อยได้
อืม อืม นึกว่าไม่อยากขาย <laughs> บางชิ้นก็หวงอืม
และก็ไม่ครับไม่ขายด้วย
ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยตอนนี้ทำหอศิลป์
อืม
เพื่อที่จะเก็บงานพวกนี้
ที่บ้านหรือที่ไหนคะอาจารย์
ที่บุรีรัมย์นะครับ
อ๋อที่บ้านที่บุรีรัมย์
ครับ
อืม ค่ะ
เป็นหอศิลป์ กำลังจัดกำลังเก็บ แขวนรูป3ชั้น <laughs> เป็นตึก3 ชั้น
<laughs> ทำบ้านสามชั้นให้รูปอยู่
ครับ
ค่ะบุรีรัมย์เองเรายังไม่มีหอศิลป์ใช่ไหมคะอืมของอาจารย์น่าจะเป็นที่แรก
ยัง ครับ
นะคะเพราะว่าเคยไปดูหอศิลป์ของอาจารย์ทวีรัชนีกรนะคะอันนั้นก็ทำบ้านติดแอร์ให้ภาพอยู่เหมือนกัน
ภาพอยู่
<laughs> ค่ะอาจารย์มองว่าศิลปะเนี่ยนะคะมันจะช่วยทำให้เมืองน่าอยู่ยังไงคนเราพวกนักศิลปะศิลปินเนี่ยมักจะบอกยกตัวอย่างต่างประเทศว่าเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเราจะไปดูหอศิลป์เราจะไปดูพิพิธภัณฑ์ไปดูโรงละครแต่พอมาประเทศไทยสิ่งเหล่านี้มีแต่คนไม่ค่อยเข้าไปดู
ครับ ครับ
อันนี้อาจารย์มองว่ายังไง
คือ มันอยู่กับการปลูกฝัง
อืม
ให้เรา รักเราชอบมากมายขนาดไหนที่เราจะซึมซับ เยาวชนถ้าเยาวชนได้ซึมซับได้รู้ได้เห็นไปเรื่อยๆเขาก็จะ
ค่ะ
เห็นความสำคัญของศิลปะ ดังนี้เราไม่โทษเยาวชน
อืม
แต่ถ้าเรามองไปถึงผู้ใหญ่เหมือนกันผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญในงานศิลปะ
ค่ะอืม อืม
เมืองไทยหอศิลป์ก็มีไม่กี่แห่ง
อืม
แทนที่มันจะมีอยู่ทุกจังหวัดทุกอะไร
อืมอืม
เพื่อให้เยาวชนได้เห็นได้สัมผัส
ค่ะ
ได้ซึมซับสิ่งเหล่านี้ไปถ้าเขาซึมซับได้เต็มที่ ในเรื่องความคิดเรื่องของอารมณ์จิตใจอะไรพวกนี้เขาก็จะอ่อนโยนไปตามผลงาน
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเรายังขาดสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมเด็กเรายังเว้นยังตีกันอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง
อืมอืม
แทนที่จะ ไปดูงานศิลป์บางทีเราไปต่างประเทศไปเห็นเขา นั่นงานศิลป์เนาะ ตอนสมัยเรียนอาจารย์ทวีบอกว่าต่างประเทศเขาต้องเข้าคิวนะเพื่อที่จะเข้าไปดูงาน
อืม ค่ะ
ตอนนั้นเราเรียนอยู่แล้วไม่เชื่อพอไปเห็นเอง จาก หอศิลป์อยู่นี่เดินข้ามถนนยืนแถวกัน
อืม อ่า ค่ะ
ผมก็ไปแถวด้วยเขาเพื่อที่จะไปดู
อืม
ของเขามันยิ่งใหญ่คือเห็นความสำคัญของงานศิลปะ
อืม ค่ะ แต่บ้านเรานี่ต้องจ้างไปดูบางทีอืม
ครับ ให้ดูฟรียังไม่ดู
<laughs> อันนี้แหละคือความแตกต่างนะคะ แล้วก็จะทำให้ศิลปินกลุ่มศิลปินเมืองแปะ
ครับ
นะคะ ช่วยกันส่งเสริมเรื่องนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ที่ผ่านมาก็จัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กเยาวชนได้เห็นคุณค่าของศิลปะ
ครับครับ ครับ
มากยิ่งขึ้น แล้วก็จะทำให้ศิลปินนะคะ มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานด้วยอยากให้อาจารย์ฝากถึงเด็กๆรุ่นใหม่
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะเด็กๆรุ่นใหม่แล้วค่ะนะคะ ก่อนที่เด็กจะชอบศิลปะต้องเริ่มต้นที่พ่อแม่ด้วย
ครับ
นะคะทำอย่างไรเราจะทำให้สังคมบ้านเราเป็นสังคมที่สามารถ ใช้ศิลปะในการหล่อหลอมหัวใจแล้วก็สร้างคนจากงานศิลปะได้ค่ะ เชิญค่ะ
ครับคือการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่ หรือเยาวชนเล็กๆขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราเห็นความสำคัญในส่วนตรงนี้นะฮะอยากจะฝากฝังว่าให้พ่อแม่สนับสนุน
อืม
แล้วก็เป็นทางเลือก ให้เด็กเลือกแล้วถ้าเราเห็นทุกวันนี้เด็กจะเรียนศิลปะมากขึ้น
ค่ะ
หลายสาขามีให้เรียนไม่ใช่เฉพาะจิตรกรรมประติมากรรม
อืม
เยอะแยะเลย เพราะนั้น อยากจะฝากนะถ้าเด็กได้สัมผัสได้เรียนรู้ตรงนี้มันก็จะปลูกฝัง
ค่ะ
ให้ เขาคิดเขาจินตนาการ
อืม
แล้วก็จะสร้างบ้านสร้างเมือง
อืม
ให้ดีงามเจริญงอกงามต่อไปได้
ค่ะและนี่แหละค่ะนะคะท่านอาจารย์จักรี หาญสุวรรณศิลปินมรดกอีสานนะคะประจำปีพุทธศักราช 2562 นะคะศิลปะสร้างความสุขฉันใดศิลปะก็นำมาซึ่งความดีความงามและความจริงฉันนั้นนะคะเมืองใดที่มีศิลปะเมืองนั้นรับรองว่าประชาชนมีคุณภาพแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ